สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะ วันนี้เราจะเล่นเกม เบสวอล กันนะครับ ทุกคนนะ วันนี้จะเล่น เบสวอล กันนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โหมดทีมสี่นะ เราเริ่มกันเลยโหมดทีมสี่ รอนะครับทุกคน รอไปก่อน รอไปยาวๆนะ เราเล่นเบสบอลกันวันนี้ มีอะไรทำนะครับ ลงคลิปกันก่อนนะ นี่จะเป็นคลิปแรกที่ผมลงนะ เกี่ยวกับเกม Minecraft ที่แบบเล่นจริงๆนะ มันนานจังเนี่ย ห้องมันหาไม่เจอทีหนึ่ง คนไม่ค่อยเล่นแบบนี้กัน ในเมื่อผมจะเข้ามาผิดเซิร์ฟนะ ไม่ได้ เล่นได้ เล่นได้ ยังไม่ชินเลย ไม่นานมาก ทุกคนผมเล่นนานแล้วนะ เราเริ่มเกมกันแล้วนะ อยู่ที่ทีมสีเหลืองทุกคน เราต้องเก็บอะไรก่อน เก็บไอรอน ดับเบิลยู เอ เอส ดี หรือเปล่าทุกคนเดิน จำไม่ได้ โอเค ถูกแล้ว โอเค ทุกคน ดูถูก คลิกซ้ายหรือเปล่า คลิกของ เอิ่ม ได้ได้ได้ ผมแลกอะไรดี แลก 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 ไหนอ่ะ เอา ได้ทุกคนได้แล้วได้แล้ว ดูเพื่อนจะต่อไปแล้วนะ เราไปตรงกลางกันดีกว่า ยังไม่มีใครมานะทุกคนนะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มีคนมา มีคนมา เราทิ้งก่อน โอเค ตายนะคนนะ ตายหรือเปล่า โอเค ตายนะ เรายึด คนเรายึด เรายึดกลาง ยึดกลางตอนนี้ ยึดกลาง เฮ้ย ชมพูมา เดี๋ยวนะ ไม่ตายทุกคน เฮ้ย มันไม่ตายทุกคน โอเค มัน มันตกตายไปแล้ว โอเค ได้คิวแล้วทุกคน easy อ่ะ ผมต้องทำอะไรละ อันนี้ผมขอ สีส้ม สีส้มกันทุกคน บุกส้มกันดีกว่า เฮ้ย สวัสดีสีส้ม สวัสดีสีส้ม ตกตายปะ ใจหนึ่งทุกคนโอ้ผมตายโอ้ยตายนะห้าวอยู่ไปหน่อย ห้าวไปทุกคนห้าวไปห้าวไปเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวนี้ผมไม่รีบแล้ว เดี๋ยวผมกดย่อหน่อยนะกดชิปโอเคชิปนี้ เอาเลยเพื่อนอุดโอเคทุกคนเพื่อนอุดฐานเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมเฮ้ยเดี๋ยวกดปิดกดปิดปุ่ม นี่อยู่นี่อยู่นี่ คลิกซ้าย คลิกขวาโอเค ดูกันก่อน สามเอเวอร์เล่าเลยเหรอ เฮ้ยสามเหล็ก เหล็กสามก้อนนะ เดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ย เราฟังกันก่อน เฮ้ยนานจังเนี่ย เดี๋ยวก่อน มันบอกต้องใช้ทองในการแลกเหรอใช้ทองในการอัปเกรด ระดับผมอะอัพแค่ดาบก็พอ ทำที่เวลาอย่างนี้ ไปตัวเอ้ยตกเอ้า อะไรอ่ะ โอ้ ใครยิงตก ไอ้ส้ม ไอ้ส้มนะครับเอ้ยเหี้ย เชี่ยเอ้ย โอ้ทำแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยวใครมา จะมีคนมาบุกมีคนมาบุก เดี๋ยวทุกคนผมเล่นนานไม่ค่อยชินมือ นี่มันแปลกๆเลยไม่ค่อยชินมือ คนผมไม่ชินเท่าไหร่ เอาตาย เล่นไม่ออกเท่าไหร่ จบ เตียงก็แตก โอเคทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไรครับทุกคน เอาใหม่นะ ผมอาจจะเออเออหน่อยทุกคนนะเป็นการเล่นที่ไม่เล่นนานแล้วแหละ อาจจะเออหน่อย แต่เล่นตั้งใจเล่นแล้วกัน คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ผมลงแรกเลย อยากแนะนำการเล่นของผมก็แนะนำกันได้นะเล่นยังไงให้เก่งขึ้นบ้างเนี่ย ผมเล่นโคตรกากไม่โคตรชินกับการใช้เมาส์เท่าไหร่ เล่นคนเริ่มได้แล้ว ชึบชึบโอเคตก อ่า ครั้งนี้ผมไม่พลาดครั้งนี้ผมไม่พลาดแล้วทุกคน ไม่ต้องกดกี่นิ้วเนี่ย เดิน เดี๋ยวกดปิดปุ่ม กดย่อตรงนี้กดชิปนะ เดี๋ยวฟังมันก่อนเดี๋ยวเพื่อนไปแล้วเหรอ เดี๋ยวก็ทิ้งดาบทำไม มาทุกคน สีน้ำเงินมา ตายละเอ้ยมันตีโคตรรัวเฮ้ยมือถือเนี่ยเอ้ยแพ้มือถือ เฮ้ยทุกคนแพ้มือถือเฉย เอาใหม่ครับเอาเล่นแบบห้าวๆเลย นี่ไงเอาเพื่อนตัวเอ้ยไม่ใช่แล้วเพื่อน สีเหลืองมันสีเหลืองนี่หว่า เอ้า แตก โอ้ยเพื่อน อะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วทุกคนชิบหายละ สวยแล้วไง สวยแล้วไงผมสวยแล้ววันนี้สวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ยเพื่อนเอ้ย ธนูอ่ะ สามเอ้ยเหรอ โอ้ยอะไรยังตีใหม่ตีเองมาเนี่ยตีเอง เฮ้ยอย่ามานะเฮ้ยอย่ามาอย่ามาใจเย็นก่อน ทีมผม เอิม เอ๊ะ ตีไอรอนเก็บไอรอนก่อน เก็บไอรอนก่อนนะ ถ้าตายถ้าเราตายเราแพ้เลยใช่ไหมเนี่ยตายเราก็แพ้เลยดิ ไม่เอาอยู่นี้สิเฮ้ยแพ้ไม่ได้ ยังไม่อยากแพ้เลย เพื่อนเราทำไมอ่ะ ท่านของมันนะเพื่อนเดี๋ยวนะ อัปเกรด ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวนะคนโคตรเอ๋อคนเอ๋อจัด จะสู้ใครได้บ้างเนี่ยสู้เอ๋อไม่ได้อยู่ในฐาน ของก็แลกอะไรได้บ้างเดี๋ยวตอนนี้ เรียกทำไมก็ไม่รู้ อัพไม่ได้นะ อัพไม่ได้ทุกคน กดวางบล็อกยังไงนะ คลิกซ้ายโอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ยไม่ไม่เสียนไม่เสียน ชิบหายแล้ว น้ำยาก็มีนะอะไร เก็บทอง ไอ้ปาล์มทองหน่อยทุกคนเฮ้ยตก เดี๋ยวแต่ว่าผมขอเล่นแมปใหม่ดีกว่านะ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่แมปใหม่นะครับอีกแมปหนึ่งนะที่ชอบเล่นเมื่อก่อนมาก เราเล่นไหนดีทุกคน ไปหาเบสบอลกันก่อนเบสบอลนะครับทุกคนนะ นี่จะให้เบสบอล เล่นเบสบอลดีกว่า ไป โอเคทุกคน โหมดโซโล่โหมดคู่ ผมต้องเล่นทีมอยู่แล้วโอเคทีมนะ ฝีมืออาจจะกากนะผมนั่งแบบว่าอัดคลิป ไม่ไม่มีโต๊ะด้วยมีโต๊ะตั้งด้วย นั่งบนพื้นนี่แหละ อัด เลยจะก้มๆเล่นลำบากหน่อย เดี๋ยวทำไมหลุด ก็ผมกดเล่นเมื่อกี้นะ ก็นี่อ่ะ เพียมาแล้วกดมาละ แบบนี้เหรอ ฮัลโหลเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน ไม่สนใจกันเลย แบบนี้โคตรสนุกทุกคนแบบนี้สนุกมาก แบบที่ผมหัดเล่นตอนแรกๆเลยหัดเล่นแบบนี้ตอนที่ใช้เมาส์แรกๆ ถ้าใครอยากเล่นผมก็เล่นได้ทุกคนนะให้เพื่อนมาได้นะ เดี๋ยวผมจะเปิดชื่อให้ดู นี่เราก็ค่อยๆเล่นไป ไม่ได้ด้วย เอา Enderman ต่อมาก่อน ประมาณนี้ ผมต่อบล็อกไม่เก่งไง คลิกซ้ายใช่ป่ะกดวางคลิกซ้ายนะ โอเคเดี๋ยวมันต่อไป เดี๋ยวฟาร์มมันก่อน เฮ้ยโคตรเยอะของของโคตรเยอะของโคตรเยอะ เดี๋ยวเรา แลกไว้ เฮ้ยทุกคนมาเราไปกันเลย ดูทีมทีไหนวะจำสีเองไม่ได้เนี่ย จะมาฆ่าคนสักคนหนึ่ง แต่นี่มัน ไม่น่าเอ้ย โอ้โดนหลังทุกคน โอ้หลังเข้า ผมเดี๋ยวนะผม โอ้โหมีเครื่องระเบิดทำไมเนี่ย เออแล้ว เออแล้วผมผมโคตรเออทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ ผมสีเหลืองต้องล้างแค้นอะ เจอคน น้ำเงิน โอ้ยโง่แล้วเฮ้ย ตกตายจะบ้าตายเฮ้ย จะบ้าตายโชว์โง่แล้ว มาจากคนคนนี้ดูนะเอาจริงนะทุกคนดูนะคนนี้เอาจริงละ โอเคดูผมไว้นะทุกคนดูไว้นะ ดูผมไว้นี่เทพของจริงดูนะดูไว้ดูไว้ นี่เอาไว้เพื่อนตัวเอง อะไรเนี่ย เฮ้ยทุกคนดูไว้ดูไว้ดูไว้ดูเพื่อนไว้ นี่ทุกคนน้ำเงินโดนโดนโดน เอาจริงแล้ว ก็มาดิน้ำเงิน เกาะตีได้ไงเหรอ นี่ไงน้ำเงินห้าวเหรอ เป็นไงทุกคนเป็นไงเป็นไงโอเคตาย โอเคทีมือผมอ่อนจริงๆก็แหละ โทษทีทุกคนฝีมือกากไปหน่อย กากจริงไม่ได้โม้ เอาใหม่นะเอาใหม่ใครจะยอมกัน เฮ้ยสวยเลยเพื่อน ใครจะไปยอมเอาใหม่ ต้องฆ่าได้หรือว่าต้องฆ่าได้ต้องฆ่าได้ ใครจะไปยอมกันทุกคนใครจะไปยอมใครจะไปยอม ก็มาดิไอ้แดง เอ้ย เฮ้ย โอ้โห โหดจังวะเนี่ย โหดเกินไปเปล่าพี่พี่โหดเกิน พี่แกก็โหดเกินเอามันตายได้ป่ะ พี่แกโหดกว่าผมกากเออผมกากกันแหละทุกคน โคตรกากเลยโคตรกระจอกเลย มาแล้วเพื่อนดูดิเพื่อน ขอฆ่าตัวหน่อยขอฆ่าตัวหนึ่งพอใจแล้ว ไอ้แดงมาดิ โอ้ยสองตัว โอเค เดี๋ยวตั้งตีก่อนทุกคนตั้งตีก่อนผมไม่แพ้ผมไม่แพ้ ผมไม่แพ้ครับ ไม่แพ้เลยไม่เหลือ เอ้ยแลกอะไรดีกว่าลืมลืมลืม มาดิเอาไว้ ใครจะไปยอมแพ้นะทุกคนนะ ยอมแพ้ไม่ใช่ผมแน่นอนอ่ะใจคำว่ายอมแพ้ไม่ได้มี ไอ้แดง เต็ดแน่ตัวนี้ จะหนีไปไหน โอ้มันต่อบล็อกหนีทุกคนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเค ทำไมผมเล่นกากเนี่ยเฮ้ยไม่นานฝีมือตกเลย ไม่เล่นนานแล้วแหละทุกคนนะ แจกอย่างเดียว ต่อเมาส์ยังแพ้คนเล่นมือถืออะโอ้โห ต่อเมาส์ทำไมเนี่ย ต่อเมาส์แพ้มือถือ จะเลยแล้วผม ครั้งนี้แหละ แกไม่รอดแน่ อีแดงอือหือ ก็มาดิวะ ก็มาดิครับก็มาดิครับไอ้แดง ก็มาดิครับก็มาดิครับ ผมก็ฟาร์มสักก่อนแล้วกันนะ ฟาร์มดีกว่า เฮ้ย มึงจะไปไหน โอ้อีเชด น้ำเงินเรียบร้อยโดนเพื่อนเราฆ่าโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนสวยเพื่อนโหดจัด น้ำมือน้ำมือน้ำมือ มันจะฆ่าเพื่อนเราดูมัน เรียบร้อยคิวแรกมาแล้ว เออน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินอีกแล้ว แค่น้ำเงินไปไหน โอ้โหเด่นเลย เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ทำไมน้องไอ้น้องทำอะไรอะน้อง น้องทำอะไรอะน้องเรียบร้อยไปนะ ช่วยทำ damage เฮ้ยไอ้แดงไอ้แดง ก้มมาดีแดง คิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งให้ใครกู อะไรวะ เดี๋ยว สามทีตายเลย อืม สวยแล้วเพื่อนด่าตายแน่ มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนมีอะไรเกิดขึ้น เอามาก่อนละกันชุดต่อนี้ มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน คิดว่าเก่งเหรอ เอาไอ้เหี้ย อินเตอร์โพล ไปไหนละน้องไปไหนน้องไปไหนน้อง โอเคฝีมือกาก จบเลยเหรอ เฮ้ยทุกคนนะก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะ ไม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบายทุกคนเล่นกากเล่นไม่ไหวแล้ว